ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร พยากรณ์อากาศ วันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณตอนเหนือของเกาะสุมาตรา ประกอบกับลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังอ่อนลง ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลง โดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง โดยอ่าวไทยทางตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสมที่ตกไว้แล้วนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง สำหรับชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ สำหรับความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส แต่ยังคงทำให้ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาว ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นในตอนเช้า พยากรณ์อากาศภาคเหนือ อากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุด 16-19 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส กับจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 15-19 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็น อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆบางส่วน มีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดตรัง และสตูล หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ